ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลผู้ชมครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปเอา Air Drop ที่ เบรซิโน่กันเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว Air Drop มันจะลงพอดีนะครับ เซิร์ฟ 1HK ผม mark ไว้ไม่รู้ถูกตำแหน่งหรือเปล่า รอมันเครื่องบินมาก่อนแล้วกันครับเราค่อยวิ่งไปอีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้มัน drop ที่โซนตรงไหนนะน่าจะโล่งๆเลยนะผมว่านะแล้วผีน่าจะเยอะด้วย ประเด็น เราจะต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อน แล้วค่อย เก็บ แต่ทีเนี้ยซอมบี้มันน่าจะเยอะเกินนะ เหมือนมีคนอยู่น่าจะมีคนอยู่ในเซิร์ฟไม่กี่คนนะครับตอนนี้ อยู่ประมาณ 6-7 คนนะครับ เห็นเครื่องบินประกาศไว้ว่าจะมาถึงอีก1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้า North East Airfield โอ้โห สองกิจกรรมเลยนะฮะมีธง King of Hill อยู่ที่ Airstrip ด้านบนตรงนี้ด้วย นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเอาไอ้นี่ก่อนกัน Air Drop ก่อนแล้วกันนะ ไอ้ตัวนู้นยังอีกนานนะ เรามาลอง Air Drop หน่อยว่าได้อะไรบ้างไอ้ตัวนั้นก็ได้พวกปืนพวกของ raid บ้านนะ พวก C4 ค้อนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปืน ผมไม่รู้ปืนแรงอย่างปืน พวกปืนหนักๆ Barrett ปืน CheyTac ไม่รู้ยังมี drop หรือเปล่า เมื่อวานไป มีฮอหนึ่งลำครับบินมาแล้ว อันนี้เขาน่าจะรู้ตัวเราอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมว่าเขารู้ตำแหน่ง drop ของ Air Drop นะครับ เราอาจจะต้องปะทะเขาแน่นอนเลย ผมไม่รู้ตำแหน่ง drop ของ Air Drop นะครับเขาน่าจะรู้นะ ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ไม่เคยมาวิ่งมาแถวนี้เลย มันเลยไม่รู้ว่า Air Drop มันลงตรงไหนนะเวลา Air Drop ลง เมื่อกี้ก็ลงที่ airstrip ด้านบนนะก็ผมก็ไม่ได้ไปเข้าเซิร์ฟมาไม่ทัน แต่เห็นแต่ควัน ลอยหวนๆอยู่ นู่นครับเห็นละเห็นละเห็นละ เฮ้ยเขาดิ่งลงเลยวะ เขาน่าจะเห็นผมนะฮะอย่างนี้เขาน่าจะเห็นผมนะ ผมรู้ถ้าเขาไม่เห็นผมมันถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า ผมก็จะยิงเขาเลย มันเขาดับเครื่องฮอลงหรือเปล่าวะ เหมือนจะลงไปลากผีนะ โอเคเขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาจะลงไปลากผีนะครับถ้าเรายิงเขาได้เราก็จะได้เขา นะครับ แต่เราจะยิงเขาได้หรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องนึง ผมชอบตื่นเต้นด้วยเวลายิงคนเนี่ย ดับเครื่องฮอเขาดับเครื่องฮอละ ผมน่าจะวิ่งไปไม่ทันนะ โอเคเหมือนเขารู้ตำแหน่งนะครับเขาน่าจะรู้ผมด้วยนะครับว่าผมมาแล้ว ผมว่าเขาดักรอที่โรงงานแน่นอนเลย เราวิ่งไปตรงๆนี่แหละ โอเคผมเจอแล้วเขาวิ่งไปแล้ว เขามีปืนด้วย เดี๋ยวเราคงจะต้องรอเขากลับมาที่ฮอนะครับเพื่อให้เขา ฟาร์มให้เราก่อน เขาเรียกว่าการดักฟาร์มที่ชาญฉลาดนะ เอาละทีนี้จะมีสองคนปะทะกันเราก็ โอเคเขาวิ่งลากผีแล้วเขาวิ่งลากผีแล้ว เห็นไหมครับเฮ้ยนั่นแหละ สิ่งที่เรารอ นะครับรอให้เขาวิ่งกลับมาแล้วเราก็ยิงเขา ครับแต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนให้เขาลากผีไปก่อน ให้เขาเก็บของมาให้เราก่อนนะ เครื่องบินบินอีกลำหนึ่งอยู่ข้างบนนะ คนนี้เป็นไงบ้าง เหมือนเขาลากผีมาตรงนี้เลยนะ ไม่รู้เขาจะวิ่งมาเห็นผมหรือเปล่า โอเคตาย เขาน่าจะยิงคนลากผีนะครับคนนี้ แต่ทีนี้มันก็จะมีคนหนึ่ง ที่ยังอยู่บนฮอ ยังมีคนหนึ่งที่ยังอยู่บนฮอนะครับ ฮอบักวะฮอสำลอกเหรอวะ โอเคงี้ผมมีสิทธิ์ตายเนี่ย โอเคเขาจอดแล้วเขาจอดแล้วเขาจอดแล้ว เหมือนเขาจะวิ่งมาชาร์จผมด้วยนะ แต่ผมจะไปดูตรง airdrop แล้วผมจะรีบวิ่งไปเลย เราอุตส่าห์วางแผนอย่างดีให้เขาเก็บมาให้เราแล้วเราก็จะขึ้นเราก็จะยิงคนที่วิ่งเอาฮอไป พลาดพลาดพลาด ไม่ได้เห็นมันยิงเพื่อนเราแล้วไง โอเคอย่างนี้เราน่าจะโดนนะเนี่ยเพราะว่าฮอเขาเหมือนเขาจะจอดแล้วครับ แล้วดูเหมือนเขาจะไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย โอเคเราไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เลือดไหลนะครับต้องรีบวิ่งแล้วอยู่ไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่าผีมันตามไกลเท่าไหร่อ่ะแต่ตอนนี้วิ่งไกลมากไม่ได้เลือดไหลแน่นอน ไม่ได้เลยครับได้แค่ชุดคลุมอันเดียวอ่ะ ใช่ชุดคลุมลายพรางมันเดียว คุ้มไหมเนี่ย โอ้ไม่คุ้มเลยนะ คุ้มไหมมันก็โอเคนะดีกว่าไม่ได้เลย โอ้ได้ที่เก็บเสียง HK47 มาก็โอเคอยู่ กับ Max Scar H นะครับเราได้ปืนมาด้วย พันแพ้ก่อน อันนี้สกาเอสของไอ้คนที่เรายิงนะตรงโกดังเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักครู่เราได้ปืนได้แม็กมาพอดีสกายเอสผมไม่ได้เก็บมานี่หว่า ไฮคิงออฟฮิลที่นั่นเกิดแล้วว่ะ เราไปที่ เคนต่อได้ไหม ผมอยากเล่นตรงนี้ให้จบ ผมไม่รู้ว่ามันยังมีคนอยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าเราไปจัดการในตัวตรงฮอได้ก็น่าจะจบนะฮะ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนั้นหนึ่งลาย ไม่เป็นไรครับเราจะไปเอาฮอด้วยนะถือว่าปล้นน้องปล้นให้สุดนะครับ เอาฮอไปขายเอาเงินนะ สำหรับเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟหลักที่ผมเล่นอยู่แล้วผมเล่น AU2 นะ แต่จริงก็ไปแม่งทุกเซิร์ฟแหละเงินมันลิงก์กันหมดนะฮะ เงินมันเชื่อมถึงกันหมดนะครับเกมไอเซิร์ฟ 1HK AU 1 2 3 4อย่างเงี้ย ต้องเอาฮอไปด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตาย แม่งปืนเป็น full auto อยู่นะมันยิงแล้วมัน ดีดนะ ผมติดยิงเคาะไง ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตอนประเด็นคือศพมันอยู่ไหนเนี่ย เหมือนต้อง airdrop มันยังมีของอยู่นะครับ หม้อน้ำถูกถอดออก โอเค คนนั้นที่มันโดนยิงตายตรงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าหม้อน้ำถูกถอดออกไปแล้วฮอลำนี้ เราต้องไปหาหม้อน้ำนะถ้าเราจะเอานะ ตอนนี้จอผมเทามากเลย จะวิ่งกลับเก็บศพเลยน้อง ไปแล้วผมอยู่แล้ว จอเทาขนาดนี้